ขับฟรีนะครับสามเดือนเนาะและรับประกันเครื่องเกียร์นะครับหนึ่งปีหรือ หมื่น โลนะครับมีรายได้ประมาณสัก หมื่นแปดพัน หมื่นเก้าพัน ซื้อคนเดียวจบครับ สวัสดีครับผมเซลตักบิ๊กคาร์นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ Mazda 2 นะครับ หนึ่งจุดสาม Sport High Plus นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าคันนี้นะครับสภาพภายนอกภายในกับราคาเนี่ยน่าสนใจขนาดไหนเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับมาดูในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ เอาตรงไหนก่อนดีอ่ะดูที่โคมไฟก่อนเลยนะครับโคมไฟเนี่ย เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ แอล อี ดี นะครับถ้าสังเกตดีๆนะครับจะมีอ่าโคมเนี่ย จะเป็นออก สองสีนะเป็นใสนะครับและข้างบนเนี่ยจะตัดด้วยสีดำนะครับเป็นลายเคปล่า ส่วนด้านล่างนะครับก็จะมีไฟตัดหมอกนะครับเห็นไหม ไฟตัดหมอกเนี่ยตัวนี้เป็นตัวเขาเรียกตัว อ่ามันได้เชนแล้วเนาะ ไฟตัดหมอกก็จะมีขนาดที่เล็กลงมานะครับไม่เหมือนตัวรุ่นก่อนๆนะตัวรุ่นก่อนๆจะเป็นไฟตัดหมอกที่ดวงใหญ่อ่าอันนี้ก็จะเป็นดวงเล็กๆขนาดประมาณเท่าเหรียญสิบบาทอะ ประมาณนี้อ่ะมาดูกระจังหน้ากันหน่อยนะครับกระจังหน้าเนี่ยออกแบบมาโอ้โหเนี่ยดูสปอร์ตมากนะครับ สำหรับ Mazda 2 คันนี้นะอันนี้เป็น Mazda 2 นะครับเขาเรียกทรงแฮชแบ็กนะครับหรือห้าประตูนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราดูที่นี่กันก่อนดีกว่า อันเนี้ย นะครับอ่ากระจังหน้าเนี่ยดูดูสีนะครับอันนี้เป็นสีเทาดำเนาะแล้วตัดด้วยสีดำเนี่ยแล้วก็มีนี่ลายเคปล่า ส่วนหนึ่งแล้วก็สีโครเมียมเนี่ยเขาไล่เฉดสีมาเนี่ยดู ออกเป็นแบบทรงสปอร์ตอ่ะถือว่าสปอร์ตเลยล่ะอันนี้ เดี๋ยวเรามาดู ยางกันหน่อยนะครับล้อและยางเนี่ยว่าจะมีขนาดเท่าไหร่กันเนาะที่ให้มา อันนี้เป็น แม็กเดิมจากโรงงานนะครับแม็กมาสด้าเดิมๆโรงงานเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูขนาดยางกันหน่อยเนาะนี่นะครับขนาดยางอยู่ที่ หนึ่งแปดห้าทับหกห้า อาร์ สิบห้า นะครับหรือว่าเป็นล้อแม็กขอบสิบห้านั่นเองอันนี้ของเดิมโรงงานติดรถมาเลยนะครับ สำหรับยางนะครับยางเป็นปีสิบเก้านะครับ ดอกยางเนี่ยยังถือว่าเยอะอยู่นะครับเนื้อยางนิ่มๆเนี่ย ผมมองว่าใช้อีกประมาณปีปีกว่าเนี่ยยังสบายๆอยู่นะครับลูกค้าที่ออกไปนะครับมั่นใจได้เลยว่ายางเนี่ยยังใช้อยู่ยังไม่ต้องไปเสียเงินเปลี่ยนนะครับ อ่ะและดูในรวมๆของสีตัวรถเนี่ย ถือว่า สวยสวยเลยล่ะเพราะว่าตั้งแต่ดูมานะสีเนี่ยยังไม่มีรอยขูดขีดเลยนะ แล้วก็กระจกมองข้างนะครับนี่นะครับกระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็ฝังด้วยไฟเลี้ยวมาแล้วเรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวมาดูตรงกระจกกันหน่อยนะครับอันนี้นะครับ เป็นกระจกเดิมโรงงานทุกบานนะครับนี่นะครับมีโลโก้ของ Mazda อยู่นะครับ มั่นใจได้เลยว่ากระจกคันนี้เดิมโรงงานทุกบานนะครับ ไม่มีการ เปลี่ยนมานะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของประตูบานที่หนึ่งกันหน่อยนะครับว่ารถเนี่ยจะสวยขนาดไหนเนาะ อ่ะเข้าไปดูตามรอยน็อต ที่ซอกของประตูบานที่หนึ่งนะครับน็อตยังไม่เคยขยับเลยนะครับคันนี้ อ่ะไป เดี๋ยวมาดูตะเข็บกันหน่อยนะครับนี่นะครับเพื่อความมั่นใจของ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนาะ นี่นะครับตะเข็บ เดิมโรงงานนะครับรถคันนี้เนาะ จะบอกว่าสีเดิมเลยดีกว่ายังยังไม่ได้เก็บสีนะครับคันนี้เป็นสีเดิมนะเพราะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า เนี่ยร่องรอยก็ ยังไม่มีให้เห็นนะครับ เดี๋ยวมาดูประตูบานที่สองกันหน่อยนะครับว่าจะสวย จริงหรือเปล่าเนาะอ่ะไป นี่ครับประตูบานที่สองเนาะ หัวน็อตอยู่ครบนะครับไม่มีหลุดร่วงหายไปไหนนะ สีเดิมๆขนาดนี้นะครับ แต่ก็ยังว่าเลยรถปีสิบเก้าเนาะ ออกมาประมาณสองปี อ่ะนี่นะครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงาน อ่ะไล่ไปไล่ไป อ่ะก็จบไปแล้วนะครับประตูสองบาน ยังไม่มีร่องรอยการทำสีนะครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูน้ำมันเชื้อเพลิงกันหน่อยนะครับว่ารถคันนี้สามารถเติมน้ำมันเชื้อเพลิงอะไรได้บ้างเนาะ นี่นะครับ เบนซินนะครับหรือแก๊สโซฮอล์นะครับก็เก้าหนึ่งเก้าห้านี่เติมได้นะครับแล้วก็รองรับ อี สิบ อี ยี่สิบ ซึ่งเป็นพลังงานทางเลือกอีกหนึ่งตัวเนาะ มาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าเนาะด้านหลังนี่ก็ เอานี่ก่อนดีกว่า ตัวรับสัญญาณนะครับเป็นแบบครีบฉลามนะครับ อ่ะออกดีไซน์ออกมาทำได้ ได้ดีเลยแต่ถือว่าสวยเลยทีเดียวคราวนี้ ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ อ่ะขยับลงมานี่ที่ปัดน้ำฝนนะครับอันนี้เขาเรียกที่ปัดน้ำฝนนะ โลโก้นะครับ Mazda 2 นะครับนี่นะครับเพจ Mazda 2 นะครับ ยังอยู่ชัดเจนนะครับไม่เคยแกะเลยเนาะคันนี้ แล้วก็ติดมาด้วยกล้องถอยหลังนี่นะครับมีกล้องถอยหลังนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลังทั้งหมดมีให้สี่จุดนะครับความปลอดภัยด้านหลังเนี่ยขอบอกได้เลยว่านะให้มากันครบคันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ กระโปรงหลังกันบ้างเนาะ ว่าข้างในนี่จะกว้างขนาดไหนตัวนี้เป็นตัวห้าประตูนะครับ อ่ มาดูด้านท้ายกันก่อนเลยดีกว่านี่นะครับด้านท้ายเนี่ยเดิมสนิทจริงๆนะครับเดิมโรงงานสนิทเลยไม่เคยทำสีเลยคันนี้ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ มาดูน็อตของฝากระโปรงหลังกันบ้างนะครับนี่นะครับอย่างที่โม้ไปเรื่อยๆเลยนะก็ยังไม่เคยขยับแม้แต่อย่างใดนะครับอันนี้เป็นฝา ฝากระโปรงหลังนะครับเดิมๆโรงงานนะครับ แล้วก็เขาเรียกมีแผ่นไอ้นี่อ่าบังสัมภาระให้ด้วยนะถ้าไม่เอาสามารถถอดออกได้นะครับเพื่อ เพิ่มขนาดที่เก็บของได้อีกนิดนึง ส่วนท้ายเนี่ย นี่มาดูในด้านท้ายหน่อยมีไฟนี่มีไฟไว้เปิดปิดเองได้เลยนะครับ แล้วก็ท้ายเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะ สามารถเอาเก็บกระเป๋าเดินทางดีกว่าเอาเปรียบเทียบกับกระเป๋าเดินทางดีกว่าใบใหญ่ๆเนี่ย สองถึงสามใบใส่สบายๆข้างหลังนี่ไม่ใช่ว่าแค่ นั่งไปเฉพาะ บุคคลนะสามารถเก็บของได้อีก ถือว่าเยอะไม่ไม่ใช่น้อยอันเนี้ย แล้วก็น่ามาดูในเรื่องยางอะไหล่กันหน่อย อ่าเดี๋ยวมาดูยางอะไหล่นะครับเป็นยางบางๆเล็กๆอย่างนี้นะครับเอาไว้สำหรับฉุกเฉินจริงๆเนาะไม่แนะนำให้ใส่วิ่งนะครับ แล้วก็ท้ายนี่ท้ายเดิมนะครับไม่เคยโดนมาจริงๆอันนี้นะครับเดิมโรงงานสนิททุกอย่าง อ่ะไป เดี๋ยวเราไปตู ประตูบานที่สี่ดีกว่าเพราะคันนี้มีห้าประตูเนาะไปตู ไปดูประตูบานที่สี่กันหน่อยนะครับว่าจะสวยงามจริงหรือเปล่าเนาะ ไปครับไปดู นี่นะครับ ก็อีกตามเคยนะครับหัวน็อตเนี่ยยังไม่เคยมีรอย ขันหรือรอยขยับให้เห็นแต่อย่างใดเนาะ เดี๋ยวเรามาดู ตะเข็บข้างกันหน่อยนี่นะครับตะเข็บข้างสวยๆอย่างนี้นะ เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรอยรอยนี้กันหน่อยเนี่ย เนี่ย บางท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมเขาทำสีมาไม่ไม่แบบว่าเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะอันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาเกิดมีการชนหนักขึ้นมาด้านข้างเนี่ย เวลาเราทำแล้วเนี่ยเขาจะพ่นเนียนไปเลยนะจะไม่มีรอยนี้ให้เห็นนะอันนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นเขาเรียกเป็นสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งนะ มามาดูประตูบานที่ห้ากัน นี่นะครับ นี่นะครับซอกประตูนะครับ ยังสวยอยู่เลยนะครับรถปี สองพันสิบเก้า นะครับขอบอกคันนี้ไม่ วิ่งประมาณ สองหมื่น โล ก็รถประมาณ สองถึงสาม ปีเนี่ยไม่ สองหมื่น โลผมก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ ถ้าถามความคุ้มค่าคุ้มราคานี่ผมว่า คุ้มกว่าออกป้ายแดงเยอะผมบอกตรงๆเลย นี่นะครับรอย mark รอยอาร์คไม่ใช่รอย mark รอยอาร์คเดิมๆอย่างนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเพจกันหน่อยนะครับ นี่นะครับ เพจก็ยังเป็นเพจสติกเกอร์อยู่เนาะก็จะมีหมายเลขตัวถังนะครับ เอ็ม เอ็ม แปด ดี นะครับ เจ สอง เอช สาม เอ ศูนย์ ดับเบิลยู สี่ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สาม นะครับนี่เพจยังอยู่นะครับยังไม่มีการแกะเลยนะอันนี้ใหม่ๆกิ๊บๆเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องยนต์กับด้านฝากระโปรงหน้ากันหน่อยนะครับว่า ไอที่โม้มาทั้งหมดเนี่ยมันจะสวยจริงไหม ไป อ่า เดี๋ยวเรามาดูในด้านห้องเครื่องกับฝากระโปรงหน้ากันหน่อยนะครับ นี่นะครับ ในด้านของห้องเครื่องนี่ ยังดูแบบเขาเรียกอะไรสะอาดตาอยู่เลยนะยัง ไม่มีคราบฝุ่นคราบอะไรเนาะ เนี่ยนะครับมาดูเดี๋ยวมาดูแก้มแก้มทางด้านขวากันก่อน อีกตามเคยเลยครับน็อตเนี่ย ยังไม่ได้ขยับนะดูนะครับสีเดิมๆนะครับยังไม่มีถอดไปทำเนาะนี่นะครับน็อตฝากระโปรงเนาะ อันนี้ฝากระโปรงหน้านะครับเป็นฝากระโปรงหน้าเดิมๆโรงงานเดี๋ยวผมจะพาไปดูตามพวกมอกหน่อยนี่นะครับ นี่โลโก้ Mazda นะครับเป็นตัวปั๊มจากโรงงานเนาะแล้วก็มอก ชัดเจนขนาดนี้รับประกันได้เลยว่าอันนี้ฝาเดิมโรงงานแน่นอน ก็สำหรับ ห้องเครื่องนะก็ประมาณนี้แล้วก็สำหรับตัวถังอ่ะโครงสร้างตัวถังด้านนอกเนี่ยแล้วก็สีรถเนี่ยยังถือว่าสมบูรณ์อยู่นะครับสภาพเนี่ยประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีแน่นอน และเดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในกันหน่อยนะครับว่าภายในเนี่ย มันจะสวยขนาดไหนนะกับรถปีสิบเก้าไป อ่ะตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันสำหรับภายในของ Mazda 2 นะครับ หนึ่งจุดสาม Sport High Plus นะ การดีไซน์ภายในเนี่ย ถือว่า เขาเรียกอะไรอะ มันได้ความสปอร์ตนะครับบวกกับความพรีเมียมหน่อยๆเนาะ ก็คือด้านเนี้ยด้านคนขับเนี่ยโหสปอร์ตจ๋าเลยล่ะแต่ดูสำหรับด้านส่วนของคนนั่งนะครับตัวนี้เป็นหนังนะ อันนี้เป็นหนังนะครับส่วนด้านนี้เป็นพลาสติกก็คือออกแบบมาได้ดูพรีเมียมเลยคันนี้ แล้วก็ ช่องแอร์นะครับมีทั้งหมดสี่ช่องนะครับจะเป็นช่องกลมๆแบบนี้เนาะ เห็นไหมแล้วก็อะไรดีหน้าจอเดี๋ยวเราไปดูหน้าจอก่อนหน้าจอเป็นหน้าจอขนาดเจ็ดนิ้วนะครับก็เป็นระบบสัมผัสได้เนาะ นี่นะครับ อันนี้เป็นเข็มทิศเนาะแล้วเราเลือกเอาสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ อ่ะแล้วก็มาดูแอร์แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ หน้าตาอาจจะคล้ายๆแอร์อนาล็อกหน่อยนะที่หมุนๆเนาะแต่จริงๆมันเป็นแอร์ออโต้นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับเป็นช่องใส่ซีดีนะครับอันนี้ อ่ะละขยับลงมาเรื่อยๆ ก็อันนี้ก็จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี ให้ สอง ช่องนะครับ พอร์ต เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพอร์ต power outlet นะครับ จ่ายไฟ สิบสอง โวลต์เนาะ เกียร์เป็นเกียร์อ่าออโต้นะครับ แล้วก็ขยับลงมาอันนี้เป็นเขาเรียกว่าปุ่มนะครับ เป็นเอาไว้สำหรับเปิดโหมดสปอร์ตได้นะครับคันนี้ แล้วก็ขยับลงมาอีกหน่อยนึง อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะ จอยสติ๊กเนาะ เอาไว้สำหรับควบคุมที่หน้าจอนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดู นี่เห็นไหม นี่สามารถเลื่อนได้จากตรงคอนโซลกลางได้เลยนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ ก็สามารถอ่ะเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นสัญญาณรับสายวางสายได้จากพวงมาลัยเลยนะครับ แล้วก็อ่ะอันนี้ push start นะครับ รุ่นนี้เป็น push start แล้วนะ แล้วก็มาดูในหน้าปัดเรือนไมล์กันหน่อยนะครับอ่ะหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับ ก็จะมีตรงกลางอยู่จุดหนึ่งนะครับ ที่เป็นแบบว่าเข็มนะครับ อันนี้เป็นเข็มวัดรอบเครื่องเนาะ ทางด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นเลขไมล์บอกนะครับ อันนี้รถปี สองพันสิบเก้า เนี่ยเลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด เนี่ย กับรถ สาม ปี ผมถือว่าไมล์เนี่ยวิ่งค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวนะครับ กับรถคันนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูที่อะไรดี เบาะ เดี๋ยวมาดูเบาะกันก่อน สภาพเบาะเนี่ย เหมือนใหม่จากโรงงานเลยผมพูดตรงๆเลยเนี่ย สภาพเนี่ยสวยมากเบาะปีกเบาะไม่มีล้มนะครับ ยังตั้งอยู่เหมือนเดิม สภาพเบาะไม่มีรอยขูดนะครับ เป็นเบาะผ้านะอันนี้ อ่า สภาพเบาะผมให้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะว่านั่งมาแล้ว สองเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะสำหรับเขาเรียกอะไรห้องผู้โดยสารตอนหน้า อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูสำเนารถกันหน่อยดีกว่านะครับ นี่นะครับสำเนารถนะ เป็นรุ่นปีนะครับ สองพันสิบเก้า นะครับ เห็นไหมเอ่ย สองพันสิบเก้า นี่นะครับ ยี่ห้อรถนะครับ Mazda นะครับ Mazda 2 เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบนะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี นะครับ เก้าสิบสาม แรงม้า อ่า ผู้ถือกรรมสิทธิ์นะครับ อันนี้เป็นลำดับที่สองนะครับ ก็คือเป็นของบริษัท Big Car เอง อ่า แล้วก็ อ่ะ ผมลืมบอกไปคันนี้เป็นรถแวตนะครับ ถ้าเป็นไปได้เน้นไปทางจัดไฟแนนซ์จะดีที่สุดนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของอ่ะสมุดรับประกันกันหน่อยนะครับ นี่สมุดรับประกันเนาะ ตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน นะตีกลมๆ เดี๋ยวเรามาดูการเช็คระยะของเจ้าของเก่านะครับ ว่าเจ้าของเก่าเนี่ยดูแลรถมาดีขนาดไหนนี่นะครับ เจ้าของเก่าเนาะ ชื่อคุณอะไรเนี่ย พงษ์นพันธ์เนี่ยนะครับ อ่ะผมก็จะไม่ได้บอกรายละเอียดอันนี้เนาะ เพราะว่ามันเป็นข้อมูลของลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูหน้าการเข้าศูนย์ service กันเลยดีกว่านะครับ ว่าเข้าไปที่กี่หมื่นโลเนาะ แป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้เจอแล้ว นี่นะครับ เข้าศูนย์ service นะครับ ครั้งล่าสุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะครับ สามร้อยหกสิบแปด กิโลนะครับ และระยะตอนนี้มันอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน เนาะ ก็ถึงเวลาเข้าศูนย์อีกรอบหนึ่งแล้วแหละ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ดูจาก YouTube มานะ ผมเข้าศูนย์นะครับ เช็คระยะให้ฟรีหนึ่งครั้งนะครับ ก่อนออกนะ มั่นใจได้เลยนะครับว่า อ่ะ รถคันนี้เข้าศูนย์มาจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินเข้าศูนย์อีกรอบนึง ประหยัดเงินไปได้อีกประมาณ สามสี่ พันประมาณนี้ อ่ะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่สำหรับห้องผู้โดยสารตอนหลังแล้วนะครับ นี่นะครับ อย่างที่ผมบอกไปเบาะเนี่ย ใหม่กิฟ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผมตีให้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะว่านั่งมันต้องมีการนั่งไปแล้วล่ะ ก็เป็นรถห้าที่นั่งนะครับ ก็จะมีนี่นะครับ เขาเรียกอ่าพนักพิงหัว ของตรงกลางนะ มั่นใจได้เลยว่าไปห้าคนได้แน่นอนสบายๆคันนี้ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยทำออกมาค่อนข้างกว้างนะ ถึงจะเป็นรถออกแบบรูปทรงมาเป็นแบบว่าห้าประตูกระทัดรัดนะสำหรับใช้ในเมืองเนี่ยขับขี่คล่องตัวแน่นอน แต่ภายในเนี่ยก็ยังดูกว้างอยู่เหมือนเดิม อ่ะ แล้วก็มาดูในส่วนของตรงที่ตรงขาหน่อยนะ ตรงขาเนี่ย มันก็จะติดไอ้ตรงเรื่องนี้แหละนะ เพราะว่ารุ่น อ่าในพวกแบรนด์โตโยต้าเนาะเขาก็จะเปลี่ยนตัวนี้เป็นพื้นเรียบหมดแล้ว จะทำให้ไม่ตรงนี้ไม่เกะกะขา แต่อันนี้ Mazda ก็ยังคงรูปลักษณ์ดีไซน์เดิมไว้อยู่นะครับ ก็ด้านในก็จะมีประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไป ลองอ่า test drive นะครับว่าเครื่องเกียร์นะครับช่วงล่างเนี่ย มันยังสมบูรณ์อยู่หรือเปล่านะ แต่รถปี สองพันสิบเก้า เนี่ย ผมว่าไม่น่าจะต่างกับมือหนึ่งหรอก เพราะว่าไมล์แค่ สองหมื่นหนึ่งพัน ประมาณนี้ไปเดี๋ยวเราไปลองขับกัน
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม
ก็สำหรับเราก็ออกตัวมากัน สักพักหนึ่งแล้วนะ แป๊บหนึ่ง แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะนิ่มนะครับ นิ่มนวลเลยทีเดียวอันนี้ การเลี้ยวนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับสำหรับ อ่ะจะเป็นวงแคบๆนะครับ สามารถทำได้ดีเลยนะครับ เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองเนี่ย อันเนี้ยอันเนี้ยเหมาะเหมาะเลยสำหรับการขับขี่ในเมือง อ่ะและสำหรับช่วงล่างนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ วันนี้ เอ้ย วันนี้แค่วันนี้ คันนี้นะครับ เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ อ่า ช่วงล่างเนี่ย ไม่ต่างอะไรจากมือหนึ่งเลยครับ จะเหมือนว่าสภาพป้ายแดงก็เลย เลยก็ได้นะครับ อันนี้สภาพ แล้วก็การขึ้นเนินนะครับ หรือว่า อ่า เนินเล็กๆทางขรุขระเนี่ย ก็ยังทำได้ดีนะครับ ไม่มีอาการแข็งๆให้เห็นนะ สำหรับเบรกนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเบรกกันหน่อยนะ นี่นะครับ เบรกก็ยังถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว สภาพเครื่องยนต์ก็ยังถือว่าเสียงยังเงียบอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเกียร์ถอยกันบ้างนี่นะครับอ่าถอยหลังจะมีเห็นไหมมีกล้องถอยมานะครับ เดี๋ยวเราลองเกียร์ถอยกันบ้างนะ นี่นะครับเกียร์ก็ยังสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ โดยรวมๆแล้วนะครับสภาพเครื่องยนต์นะครับสภาพเกียร์สภาพช่วงล่างเนี่ย ไม่ต่างอะไรจากมือหนึ่งเลยนะครับคือลูกค้าท่านใดเนี่ย ได้ไปเนี่ยผมบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ คือรถปีสิบเก้าเนี่ยแต่สภาพเอาเรียกว่าสภาพมือหนึ่งสภาพป้ายแดงกันเลยดีกว่า ผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆเดี๋ยวสำหรับเรื่องราคา เดี๋ยวเราไปฟังราคากันนะครับว่าคันนี้ จะตั้งขายกันอยู่ที่เท่าไหร่ราคาจะคุ้มค่าอย่างที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นคลิปไหม ไปไปดูกัน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับภายนอกภายในนะแล้วก็ลอง test drive กันไปเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาฟังราคากันนี้นะครับว่าราคาคันนี้ อยู่ที่เท่าไหร่นะสำหรับราคาเปิดตัวนะครับป้ายแดงคันนี้นะครับอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับราคาป้ายแดงนะแต่คันนี้นะครับตั้งขายเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับห่างจากมือหนึ่งเนี่ยผมบอกตรงๆเลยว่าค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับ อ่าท่านใดนะที่สนใจ Mazda 2 นะครับ หนึ่งจุดสาม Sport High Plus นะถูกกว่าป้ายแดงประมาณแสนถึง สองแสน บาทเนี่ยไม่ควรพลาดนะครับสำหรับคันนี้ ก็สำหรับ อ่าตอนนี้ก็ยังมีโปรโมชั่นนะครับขับฟรีนะครับสามเดือนเนาะและรับประกันเครื่องเกียร์นะครับหนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น โลนะครับ ก็คันนี้จะ เอาเป็นผ่อนนะผ่อนก็จะตกอยู่ประมาณสัก เก้าพันเจ็ดสิบสอง งวดประมาณนี้ ผ่อน เก้าพัน เนี่ยถ้าลูกค้าท่านใดนะครับมีรายได้ประมาณสัก หมื่นแปด หมื่นเก้า ซื้อคนเดียวจบครับถ้าถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ลองทักเข้ามาสอบถามหรือว่า อ่าลองเข้ามา test drive กันได้ที่โชว์รูมบิ๊กคาร์นะครับตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ